บทที่สามสิบสาม สะใภ้ไร้ศักดินา ส่วนที่หนึ่ง เมื่อผู้จีบยอมตกลงแต่งงานด้วย คุณชายภาสกรก็ตัดสินใจทูลเรื่องนี้ให้ท่านพ่อทราบ แต่เนื่องจากไม่มั่นใจว่าท่านพ่อจะว่าอย่างไร คุณชายเลยวางแผนให้รัดกุม เผื่อท่านประกาศตัดขาดขึ้นมา ผู้จีบจะได้ไม่ต้องลำบาก คุณชายแอบสร้างบ้านเอาไว้อย่างลับๆพยายามทำทุกทางให้บ้านเสร็จเร็วที่สุด และเงียบที่สุด ในระหว่างที่รอให้ทุกอย่างพร้อมนี้ คุณชายภาสกรก็ไม่ละเลยผู้จีบ ยังคงส่งจดหมายมาหาตอนกลางคืนเป็นระยะ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นวันที่นางสมใจไม่อยู่ สองสามเดือนมานี้ มีงานบวช งานแต่ง ไม่ก็งานบุญของคนรู้จักเยอะ นางสมใจมีฝีมือประดิษฐ์ประดอยอย่างชาววัง ทั้งยังมีน้ำใจ ใครขอให้ไปช่วยก็ไป จึงต้องไปค้างที่อื่นบ่อย ทางด้านหม่อมเนียนก็ไม่ระแคะระคายเรื่องนี้เลย เพราะปักใจเชื่อว่าหลานชายตัดใจเรื่องผู้จีบได้แล้ว สบโอกาสให้คุณชายลอบมาหาคนรักได้โดยสะดวก งานนี้คนที่ลำบากที่สุดเห็นทีจะเป็นพระจันทร์ เพราะต้องหลบไปอยู่ที่อื่น เพื่อเปิดโอกาสให้สองหนุ่มสาวได้อยู่กันตามลำพัง ต้องทนนั่งตากยุงนอนพื้นแข็งๆอยู่ครึ่งค่อนคืน ระยะหลังเลยหาทางแก้ไขความไม่สะดวกสบายของตัวเอง ด้วยการหอบหมอนไปนอนที่อื่นเสียเลย กลายเป็นส่งเสริมให้เกิดเรื่องไม่เหมาะสมขึ้น แม้คุณชายภาสกรจะเป็นสุภาพบุรุษ แต่ความรักร้อนแรงในใจของสองหนุ่มสาว ไม่ใช่เรื่องที่ควรมองข้าม นานทีได้พบ ได้เห็นหน้า ย่อมโหยหาอ้อมกอดกันและกัน จากที่คิดว่าขอแค่จูบแค่หอม ก็เริ่มเตลิดไปไกล ทั้งสองต่างก็หลงลืมความผิดถูก ปล่อยให้ความปรารถนาเข้ามาครอบงำจิตใจ จนพลั้งเผลอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน พระจันทร์ไม่รู้เรื่องนี้ จึงยินดีให้สองหนุ่มสาวยืมใช้ห้อง ช่วงหลังเวลาที่ต้องหลบออกมา เธอมักจะหยิบตะเกียง หอบหมอนกับหนังสือไปที่ศาลาริมน้ำ ตรงตำหนักของท่านชายธินกฤษเสมอ เด็กสาวชอบมาอยู่ที่นี่ในตอนกลางวันอยู่แล้ว เพราะเงียบสงบ เหมาะแก่การอ่านหนังสือ ถึงตอนกลางคืนลมจะแรงไปหน่อย แต่ก็ช่วยไล่พวกแมลงรำคาญทั้งหลายไปได้ คืนนี้ พระจันทร์พกหนังสือเรียนมาอ่านด้วยเหมือนเคย อีกไม่นานก็จะได้เวลาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้ว แต่เธอแทบไม่มีเวลาทบทวนบทเรียนเลย เนื่องจากต้องเพิ่มเวลาสอนพิเศษให้วายุตา เด็กสาวประกาศก้องว่าจะตามไปเรียนที่เดียวกันกับพระจันทร์ให้ได้ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตลอดจนคนที่บ้านเลยพร้อมใจกันปรามาสว่าไม่มีทางสอบติด โรงเรียนที่พระจันทร์หมายตาจะสอบชิงทุนให้ได้นั้น รับเฉพาะแต่พวกหัวกะทิ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นศิษย์เก่าที่สอบเลื่อนชั้นขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีทุนกีฬากับความสามารถพิเศษด้วย เหลือที่ให้คนนอกสอบเข้ามาเรียนไม่เท่าไร วายุตาอยากเอาชนะ จึงตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือเป็นบ้าเป็นหลัง พระจันทร์ไม่อยากประมาทจนแพ้ให้กับคนที่มานะอุตสาหะในตอนท้ายแบบวายุตา จึงจำเป็นต้องขยันให้มากขึ้น เด็กสาวอ่านหนังสือเรียนได้บทหนึ่งก็เริ่มง่วง ก็เลยหยิบเอาจดหมายของพี่ตะวันออกมาอ่าน จดหมายจากชายหนุ่มมักเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยเสมอ สาเหตุเพราะพระจันทร์เผลอคุยโวว่าตัวเองเก่งภาษาอังกฤษ และตอนนี้กำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสกับท่านหญิงอยู่ จดหมายที่พี่ชายตอบกลับมาเลยเป็นภาษาอังกฤษทั้งฉบับ ทั้งยังบอกว่าต่อแต่นี้ เวลาเขียนหากันให้ใช้ภาษาอังกฤษไม่ก็ฝรั่งเศส ตอนนั้นไม่รู้คิดอย่างไร พระจันทร์นึกอยากดื้อขึ้นมา ก็เลยเขียนภาษาไทยและส่งกลับไปให้เขา เดือนต่อมาก็มีจดหมายส่งกลับมาแบบสั้นๆง่ายๆ ได้ใจความเหลือเกินว่า ถ้าไม่เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะไม่ตอบจดหมายอีกแล้ว พระจันทร์กลัวว่าพี่ชายจะทำอย่างที่พูดจริงๆ ก็เลยส่งจดหมายเป็นภาษาอังกฤษกลับไป เด็กสาวมีเรื่องอยากเล่าเยอะแยะ แต่คำศัพท์ในหัวก็ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ ก็เลยเขียนเป็นภาษาไทยกำกับไปด้วย เผื่อว่าพี่ชายจะตีความเพี้ยนไป หนึ่งเดือนต่อมา จดหมายในส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษของเธอก็ถูกส่งกลับมา ในสภาพที่ถูกวงแดงเถือกทั้งหน้า พร้อมแก้ไขประโยคที่ถูกต้องให้ พี่ชายผู้แสนดี ไม่เพียงแต่ส่งจดหมายกลับมาให้เท่านั้น ยังส่งพจนานุกรมฉบับอังกฤษแปลเป็นอังกฤษมาให้ด้วย พร้อมสั่งการบ้านว่าให้คัดคำศัพท์ที่วงแดงเอาไว้ พร้อมความหมายภาษาอังกฤษอย่างละสิบจบ ส่งกลับมาให้ด้วย พระจันทร์จะอ้างว่าค่าส่งจดหมายมันแพงก็ไม่ได้ เพราะพี่ชายให้เงินค่าจดหมายเผื่อมา ชนิดส่งของไปกลับได้เป็นกิโล ไหนจะกระดาษปากกา ซองจดหมายอีกพร้อมสรรพ เรียกว่าดักทางหนีเอาไว้ทุกทาง เด็กสาวเลยต้องส่งการบ้านข้ามทวีปไปทุกเดือนด้วยประการฉะนี้ ในหนึ่งเดือนพระจันทร์ส่งจดหมายหาพี่ชายหลายครั้ง มีอะไรอยากเล่าก็เล่าไปเลย ไม่รอจดหมายตอบกลับ เธอส่งมาแค่ไหน ท่านชายก็ส่งตอบกลับไปเท่านั้นเหมือนกัน เว้นแต่ว่าบางทีส่งมาติดๆกันเกินไป เราบังเอิญว่าช่วงนั้นท่านติดธุระ ก็จะรวบตอบสองฉบับในทีเดียว แต่ที่ไม่เคยลืมเลย คือการวงตัวแดงและสั่งการบ้านให้ทำอย่างสม่ำเสมอ พระจันทร์ถูกเคี่ยวอย่างนี้มาหนึ่งปี ก็ไม่มีจดหมายวงแดงกลับมาอีก แต่มีพจนานุกรมภาษาฝรั่งเศสมาแทน พร้อมกับคำสั่งว่า เรียนภาษาฝรั่งเศสมาก็นานแล้ว ลองเขียนจดหมายเป็นภาษาฝรั่งเศสหน่อยเป็นไร พอภาษาฝรั่งเศสเริ่มจะคล่อง พี่ชายก็ทำท่าจะให้เรียนภาษาเยอรมันอีก หนนี้พระจันทร์ขอเอาไว้ว่าไม่ไหวแล้ว แค่สองภาษาเธอก็สับสนจะแย่ อีกอย่างพระจันทร์เรียนสายวิทยาศาสตร์ ขอเก็บสมองเอาไว้ให้วิชาพวกนี้บ้าง การเรียนภาษาเยอรมันทางจดหมายจึงระงับไป แต่พี่ชายที่รักยิ่งก็ยังไม่ยอมปล่อยให้พระจันทร์ว่าง ชายหนุ่มส่งหนังสือมาให้กล่องโต พร้อมสั่งให้อ่านและสรุปความส่งมาให้ ถ้าทำได้ก็จะให้รางวัลเป็นเงินบ้าง สิ่งของบ้าง คนงกที่มีใจใฝ่เรียนอย่างพระจันทร์ก็เลยสู้ตาย ผลพลอยได้จากการขยันเขียนจดหมายและอ่านหนังสือ ทำให้พระจันทร์ได้ที่หนึ่งเสมอ ใครๆต่างก็คิดว่าเด็กสาวสมองดี แต่ความจริงแล้ว ทุกอย่างเธอได้มาจากการค้นคว้าและพยายามด้วยตัวเองทั้งสิ้น เมื่ออ่านจดหมายที่ได้รับมาจากพี่ชายจบ เด็กสาวก็กลับไปตั้งหน้าตั้งตาอ่านตำราเรียนต่อ แล้วจึงผล็อยหลับไปท่ามกลางแสงตะเกียงกับแสงดาว ไก่ขันแล้วจึงค่อยเก็บของย่องขึ้นเรือนไปอย่างเงียบๆ พระจันทร์ต้องออกมานอนอ่านหนังสือข้างนอกอย่างนี้ประมาณสัปดาห์ละหน เหตุการณ์วนเวียนอยู่อย่างนี้หลายเดือน จนกระทั่งปิดภาคเรียน และได้ทราบผลสอบเข้าเรียนต่อ พระจันทร์สอบติดและได้ทุนตามความคาดหมาย ส่วนวายุตาก็สอบติดเช่นกัน ถึงจะเป็นตัวสำรองก็ยังเป็นอันดับต้นๆ เด็กสาวร่วมลุ้นกับวายุตาอย่างตื่นเต้น ตอนประกาศผลสอบสัมภาษณ์ ผลคือวายุตาได้เข้าเรียนด้วยความสามารถของตัวเอง โดยไม่ใช้เส้นสายหรือเงินทองของครอบครัวเลยแม้แต่น้อย ผลสำเร็จครั้งนี้ทำให้คนในครอบครัวมองวายุตาในแง่ดีขึ้นมาบ้าง ถึงกระนั้นคำชมทั้งหลายแลก็ยังตกเป็นของพระจันทร์ ซึ่งรับหน้าที่เป็นคนสอน ใครๆก็ว่าที่สอบติดเพราะได้อาจารย์ดี วายุตาเลยงอนไปพักใหญ่ แต่ก็ไม่เคยเอาความหงุดหงิดมาลงกับเพื่อนเลย แถมยังช่วยพูดด้วยว่าต้องให้รางวัลพระจันทร์เยอะๆ ฤดูร้อนนี้เด็กสาวเลยมีโอกาสได้ไปเที่ยวหัวหินกับที่บ้านของวายุตา หน้าร้อนปีนี้ คุณหญิงอังสุมาลีไม่ได้ไปด้วย เพราะโรงเรียนปิดช้ากว่าที่อื่นร่วมเดือน เนื่องจากมีการปิดปรับปรุงครั้งใหญ่เมื่อต้นปี ส่วนคนกวนประสาทอย่างคุณชายอังสุธรก็ติดฝึกทหาร อีกนานกว่าจะถูกปล่อยตัวให้กลับบ้าน พระจันทร์เลยตกลงไปด้วย ครอบครัวของวายุตาชวนเธอไปพักร้อนด้วยกันหนึ่งเดือน แต่นางสมใจอนุญาตให้ไปแค่สัปดาห์เดียว เพราะไม่อยากให้ไปรบกวนคุณนายกิมสวนนานๆ ยิ่งทางนั้นออกค่าใช้จ่ายให้หมด ก็ยิ่งเกรงใจมากขึ้นไปอีก กำชับกำชาหนักหนาว่าให้ทำตัวดีๆ ทุกคนที่บ้านวายุตามากันเกือบหมด ขาดก็แต่อัคคีที่เป็นนักเรียนนายร้อยรุ่นเดียวกันกับคุณชายอังสุธร ชายหนุ่มเป็นคนที่เฮฮาที่สุดในบ้าน พอไม่มาด้วย บรรยากาศก็เลยดูเฉาไป แต่ก็ไม่เงียบเสียทีเดียว เพราะมีพสุธา พี่ชายคนโตของทุกคนเป็นตัวชูโรงแทน ชายหนุ่มเพิ่งกลับมาจากสหรัฐอเมริกา และเริ่มทำงานในบริษัทของที่บ้านได้ไม่นาน ช่วงก่อนก็เลยดูเคร่งเครียดไม่ค่อยพูดค่อยจา ตอนนี้เริ่มปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและการทำงานได้แล้ว ก็เลยกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง พสุธาเป็นหนุ่มหัวก้าวหน้า มีเสน่ห์มากทีเดียว แม้จะไม่ค่อยได้พูดกัน แต่เขาก็ดูแลพระจันทร์เหมือนอย่างที่ดูแลน้องๆ น่าเสียดายที่พระจันทร์ต้องรีบกลับก่อน ถ้าอยู่นานกว่านี้อีกหน่อย ไม่แน่ว่าอาจจะสนิทกันมากขึ้น จนได้พี่ชายเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็ได้ อยู่ต่ออีกหน่อยไม่ได้หรือพระจันทร์ ส่งโทรเลขไปหาคุณป้าก็ได้ ว่าหนุ่ยดื้อไม่ยอมให้กลับ ความผิดทั้งหมดหนุ่ยจะรับไว้เอง วายุตาเสนอแผนการ ทั้งที่ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟแล้ว ไม่ได้หรอกค่ะคุณนุ้ย สัญญากับคุณป้าแล้วก็ต้องรักษาคำพูด เป็นเด็กเกเรสักวันไม่ได้เหรอ ยังเที่ยวได้ไม่ทั่วเลย พระจันทร์เพิ่งจะเที่ยวชมสถานที่ต่างๆได้แค่หนึ่งในสาม จากรายการทั้งหมดที่วายุตานำเสนอ เด็กสาวนึกคล้อยตามอยู่บ้าง ถึงกระนั้นก็จำต้องส่ายหน้าปฏิเสธ เธอคิดว่าควรจะรีบกลับ เพราะใกล้สงกรานต์แล้ว ช่วงนี้มีคนมารดน้ำดำหัวท่านหญิงมากมาย งานที่ต้องทำจึงค่อนข้างเยอะ ขาดเธอไปเสียคน แม่ชม้อยคงงานล้นมือ ก่อนจะขึ้นรถไฟ เด็กสาวยกมือไหว้ทุกคนไม่เว้นแม้แต่วายุตา พระจันทร์ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาให้พระจันทร์มาเที่ยวด้วย จะไม่เปลี่ยนใจจริงๆหรือ วายุตายังมิวายขึ้นมาตามตื้อ พระจันทร์ได้เที่ยวเต็มที่แล้วค่ะคุณนุ้ย แค่นี้ก็พอใจแล้ว เธอได้เล่นน้ำทะเลทุกวัน ทั้งยังได้กินของอร่อยจนพุงกาง ได้เท่านี้ก็โชคดีมากแล้ว เมื่อเทียบกับวันหยุดในปีที่ผ่านๆมา แม่คนมักน้อย เด็กสาวทำเสียงจีจะในลำคอ รถจะออกแล้วรีบลงไปเถอะค่ะ ลงไปไม่ทันต้องกลับพระนครด้วยกัน เดี๋ยวอดเที่ยวเขาตะเกียบนะคะ พูดจบเสียงเตือนว่ารถกำลังจะออกก็ดังขึ้นพอดี วายุตารีบวิ่งลงไปโบกมือลาที่ด้านล่าง พระจันทร์โบกมือตอบ จากนั้นก็นั่งทอดอารมณ์ รับสายลมเอื่อยเฉื่อยจากทางหน้าต่างรถไฟ ไปจนกระทั่งถึงพระนคร พระจันทร์มาถึงช้ากว่ากำหนดเล็กน้อย แต่ก็ไม่สายจนน่าเกลียด วันนี้ผู้จีบกับป้าสมใจบอกว่าจะมารับเธอที่สถานี ทว่ารอเท่าไหร่ก็ไร้วี่แววคนทั้งสอง พระจันทร์รออยู่อย่างนี้จนใกล้เย็น ก็ตัดสินใจว่าจะกลับเอง เด็กสาวมีสัมภาระติดตัวพอประมาณ ร่วมกับของฝากที่ทางบ้านของวายุตาซื้อให้ ก็เรียกว่าหิ้วกันพลุงพลังทีเดียว ถึงกระนั้นก็ไม่ย่อท้อ พยายามแบกกลับมาที่วังชื่นชีวีจนได้ พระจันทร์อดคิดไม่ได้ว่าความโชคร้ายประจำหน้าร้อนของตัวเองคงเริ่มขึ้นแล้ว เด็กสาวมักจะดวงไม่ดีในช่วงเวลานี้เสมอ หิ้วของเดินเข้าวังมาตั้งนาน ยังไม่เจอใครที่พอจะช่วยแบ่งเบาภาระได้เลยสักคน ทำเอาแทบหมดแรงตาย กว่าจะพาตัวเองกับข้าวของมาที่เรือนได้ พอมาถึงก็ต้องแปลกใจเมื่อมีคนมามุงรอบบริเวณมากมาย หูแว่วเหมือนได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นของนางสมใจด้วย เกิดอะไรขึ้นคะ พระจันทร์ถามพวกที่มามุงดู พุจีมันท้อง แต่มันไม่ยอมบอกว่าพ่อเด็กเป็นใคร มะปราง มารดาของปิงกับเปรี้ยวบอก อะไรนะคะนะ พี่พุจีบเนี่ยนะ พระจันทร์ร้องเสียงหลงอย่างไม่เชื่อหู ผู้ช่วยแม่ครัวอีกคน เห็นเด็กสาวทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ ก็เลยช่วยยืนยัน แล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง วันนี้ผู้จีบกับนางสมใจ ขอยืมรถจากท่านหญิง เพื่อไปรับพระจันทร์ที่สถานีรถไฟ แต่ว่ามีเหตุทำให้ไม่ได้ไป เพราะอยู่ๆผู้จีบก็เป็นลมหมดสติ ประจวบเหมาะที่ตอนนั้น คุณพระขจร ซึ่งเป็นหมอประจำตัวท่านหญิง มาตรวจอาการท่านพอดี ก็เลยช่วยดูอาการให้ ซักประวัติไปมาจึงรู้ว่าท้อง ทีแรกผู้จีบไม่ยอมรับ แต่คุณหมอบอกว่าถ้าไม่ท้องก็ต้องกินยาตามสั่ง ซึ่งยานั้นอันตรายกับเด็ก ได้ยินแบบนั้นก็เลยยอมรับว่าตัวเองตั้งครรภ์ ไม่รู้ว่าพ่อเด็กเป็นใคร ผู้จีบมันก็ออกจากเรียบร้อย เดาไม่ออกเลยว่าไปพลาดท่าเสียทีใครตอนไหน คนอื่นไม่รู้ว่าพ่อเด็กเป็นใคร แต่พระจันทร์รู้ เด็กสาวกล่าวโทษตัวเองทันที เธอเปิดโอกาสให้ทั้งสองคนได้ใกล้ชิดกันมากเกินไป เรื่องเสื่อมเสียก็เลยเกิดขึ้น พระจันทร์ทิ้งข้าวของให้กองเอาไว้อย่างนั้น แล้วรีบวิ่งขึ้นเรือนไป เธอเปิดประตูห้องของนางสมใจอย่างถือวิสาสะ เราก็พบว่านอกจากพุทธจีบกับคุณป้าแล้ว ยังมีรวงข้าวนั่งอยู่ด้วย นางสมใจเอาแต่ฟูมฟายว่าทำไมหลานสาวถึงไม่รักดี ร้อนถึงรวงข้าวต้องพยายามปลอบให้สงบใจ พระจันทร์ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ลวกๆ แล้วตรงดิ่งไปหาพุทธจีบ ขณะนี้หญิงสาวกำลังนั่งนิ่งพิงผนังห้อง ดวงตาแดงช้ำเหมือนผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก พอได้พบหน้าน้องสาว น้ำตาของพุทธจีบก็ไหลทะลัก เธอโผล่เข้ากอดน้อง แล้วเริ่มสะอื้น ใจเย็นๆนะคะพี่พุทธจีบ ไม่ว่าใครจะรุมประณามหรือตำหนิพี่อย่างไร พระจันทร์ก็พร้อมจะให้กำลังใจและคอยอยู่ข้างพี่เสมอ คำมั่นของพระจันทร์ทำให้พุทธจีบคลายอาการโศกเศร้า ใจที่เคยหนาวเหน็บอ้างว้าง มาบัดนี้กลับอบอุ่นขึ้นเพราะมีคนเข้าใจ ทุกคนออกไปก่อนได้ไหมคะ ตรงนี้พระจันทร์ขอจัดการเอง เด็กสาวหันไปทางรวงข้าวอย่างวิงวอน ตราบใดที่ข้างๆยังมีคุณป้านั่งฟูมฟายไม่เลิกอย่างนี้ เห็นทีผู้จีบจะสงบสติอารมณ์แล้วหันมาคุยกันดีๆได้ยาก ก็ได้ อาจจะรออยู่หน้าห้องนะ มีอะไรก็เรียก แล้วก็ รวงข้าวลดเสียงลงเป็นกระซิบ พอให้แค่พระจันทร์ได้ยิน ถามให้ทีนะ ว่าพ่อเด็กเป็นใคร พระจันทร์พยักหน้ารับ ทั้งที่รู้คำตอบอยู่แก่ใจ รวงข้าวประคองนางสมใจให้ออกมาจากห้อง เสร็จแล้วก็แง้มประตูเอาไว้เล็กน้อย เพื่อเฝ้าสังเกตการณ์ พระจันทร์ทราบว่าผู้จีบยังไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าใครเป็นพ่อเด็ก จึงลดเสียงลงขณะพูดคุย ไม่เอานะคะพี่ผู้จีบ อย่าร้องเลยนะ เรื่องน่ายินดีก็ต้องยิ้มสิคะ พระจันทร์หยิบผ้าเช็ดหน้ามาช่วยเช็ดน้ำตาให้ ถ้าพี่เศร้าลูกในท้องพี่ก็จะเศร้าด้วย น่าสงสารแย่เลย พระจันทร์คิดว่านี่เป็นเรื่องดีจริงๆหรือ พี่ท้องก่อนแต่งนะ มัน เด็กสาวจูบปากและส่งยิ้มปลอบโยนไปให้ พี่ผู้จีบกำลังมีลูกกับคนที่พี่รักนะคะ จะเป็นเรื่องร้ายได้อย่างไร ได้ฟังผู้จีบก็ยิ้มทางน้ำตา ตั้งแต่ทุกคนรู้ว่าเธอตั้งครรภ์ หญิงสาวก็ได้ยินแต่คำตำหนิด่าว่า ประหนึ่งทำตัวเลวทรามต่ำช้ามาทั้งชีวิต แม้จะเตรียมใจเอาไว้แล้วว่าต้องเจอกับอะไร แต่หญิงสาวก็ไม่คาดฝันว่าต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ตามลำพัง พระจันทร์บีบมือพี่สาวแล้วให้กำลังใจ เธอพร่ำบอกพี่สาวว่าการตั้งครรภ์ครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องผิดพลาด แต่ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย เพราะเด็กคนนี้เกิดมาจากความรัก ถ้าเขารู้ว่ากำลังจะได้เป็นพ่อคนต้องดีใจแน่ เด็กสาวกระซิบบอกไปเช่นนั้น เพราะคิดว่าคุณชายภาสกรยังคงไม่รู้เรื่อง ทว่าคำตอบของผู้จีบกลับทำให้แปลกใจ ใช่ เขาดีใจมาก หมายความว่าอย่างไรคะ ในเมื่อรู้ว่าคนรักท้อง ทำไมคุณชายภาสกรจึงไม่จัดการอะไรเลย ปล่อยให้ผู้จีบต้องเผชิญชะตากรรมตามลำพัง หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นตอนที่เธอไม่อยู่ พระจันทร์คิดอย่างตระหนกจบบทที่สามสิบสาม